สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนไปซื้อเบียร์ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เซเว่นในราคาสามสิบเก้าบาท ไปดู มันจะแรงแค่ไหน นี่เราก็มาถึงแล้ว ที่แล้วก็จะมีเบียร์ ที่ต่างๆนี่ครับ signature คืออยู่ตรงนี้ครับ เบียร์สามสิบเก้าบาท มีแอลกอฮอล์ตั้ง เท่าไหร่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม โอเค เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้แหละ เดี๋ยวเราไปลองกันเลย เราไปจ่ายตังค์กันเลยครับ แล้วผมก็ได้มาแล้วนะเดี๋ยวเราไปลองชิมกันอยู่ที่บ้านครับผมไปโอเคครับผมแล้วก็ผมก็มาถึงบ้านที่เรียบร้อยนะครับนี่ แต่ผมไปซื้อเบียร์ แอลกอฮอล์ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาลองเปิดแล้วดูว่ารสชาติเป็นยังไงครับ ฟังเสียงก่อน โอ้โห พอดีว่าแก้วที่บ้านหายบ่อยนะครับเลยเอาตัวนี้มาแทนที่ดูก่อน เพื่อนได้เห็นสีแล้วก็ เป็นยังไงครับ นี่ซ่า สีคล้ายๆโค้กเลย เรามาลองรสชาติกันดูครับ ลุย อืม ว่ารสชาติคล้ายๆเหล้าสีนะ เหล้าสีผสมโค้ก แรงเอาเรื่อง เพราะว่าป๋องแรกน่าจะโอเคอยู่นะเพราะว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ในราคาสามสิบเก้าบาทผมว่าสำหรับผมโคตรถูกนะสำหรับ กระป๋องหนึ่งเดินกินนี่ชิวๆเลย โอเคครับสำหรับเบียร์ เก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับมีแค่นี้เพื่อนๆก็ไปลองกันดูครับผม